หน้าเละนะ อาจจะไม่สวยแล้ว
ครับ เอ้า แล้วจะหน้าเละเละได้ไง
เอาก็พี่ฆ่าน้องแหม เห็นไหมเนี่ย มีแต่ป่าป่าป่า
แล้วทำไมพี่ต้องฆ่าน้อง
พี่อยากได้เมียใหม่ <laughs> ใช่ไหม เพราะว่าพี่อยากได้เมียใหม่ <laughs> ใช่หรือเปล่า หรือไม่พี่ก็อาจจะแบบว่า คับแค้นอยู่ในใจอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าน้องขี้บ่น
อืม
น้องแบบว่าชอบบ่นเวลาที่พี่ทำอะไรไม่ค่อยถูกใจ คิดไหม น้องว่าพี่คิดอะขนาดน้องยังคิดเลยอะใช่ไหม แต่น้องมีโทรศัพท์อยู่ พี่ไม่ต้องกลัวหรอก เหลือหกเปอร์เซ็นต์แล้วแต่
ไม่เป็นไร ไม่มีคลื่นอยู่แถวเนี้ย
บ้า มีดิ
เราไปดูตรงหน้าผานี่เปล่า
น้องไม่ไป เดี๋ยวพี่จะฆาตกรรมน้อง
ทำไม ไปดูแป๊บนึงไป
บ้า
มามาเร็วๆ
เกิดเดินสะดุด เกิดสมมุติว่าเดินสะดุดหินใช่ไหมคะ แล้วทีเนี้ยรองเท้าขาดน้องกระเด็นตกไปนู่นพุ่นน่ะสวยยัง <laughs> ต้นนั้นน่ะสวยนะ ใบสีแดง
พูดแล้วก็โมโห
ทำไม ไป เย็นแล้ว